เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับนะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้านะครับเข้ามาใหม่นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ จะมาจัดโปรนะครับคืนกำไรให้ลูกค้านะครับ และสมาชิกทุกท่านนะครับที่เคยซื้อของนะครับ หรือยังไม่เคยซื้อของนะครับผมก็จะแบ่งให้ในราคาถูกๆนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ เป็นกล้องคุณภาพเยี่ยมนะครับ นี่นะครับผมจะเป็นในส่วนของกล้องนะครับ RIFLESCOPE นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับผมระยะซูมก็จะอยู่ที่นะครับผม3 เท่านะครับถึง 9 เท่านะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ มีไฟ 2 สีนะครับ สีแดงกับสีเขียวนะครับ ปรับได้ 5 ระดับหรือ 5 สเต็ปนะครับผมด้านหลังปรับสายตาได้นะครับ ถ้ามีปัญหาเรื่องสายตานะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผมตัวนี้นะครับจะมีรางแถมให้เลยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับเป็นรางแบบอย่างดีเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ สามารถใส่ได้ทั้งราง 11 มิลและก็ 20 มิลนะครับสามารถกลับรางได้นะครับสำหรับ กล้องตัวนี้นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผมโอเคนะครับ ส่วนการปรับนะครับก็จะเป็นแบบปรับนอกนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ปรับได้เลยนะครับ ผมนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวใส่อุปกรณ์เสริมต่างๆนะครับ ผมตัวนี้นะครับผมนี่นะครับ จะมีด้วยกันนะครับ 3 ด้านเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็จะแถมเลเซอร์ให้นะครับ ในส่วนของกล้องนะครับ ไม่ได้แถมมานะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ เลเซอร์ตัวนี้นะครับ มูลค่า 290 บาท ผมแถมให้ฟรีเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ ผม นี่นะครับ หน้าเลนส์ก็จะอยู่ที่ 40 มิลนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ นี่นะครับ จะเป็นท่อใหญ่นะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ จะเป็นท่อ 30 มิลนะครับ ผมนี่นะครับ เบื้องต้นนะครับ ผม รางก็อย่างที่เรียนนะครับ สามารถกลับได้นะครับ เป็นได้ทั้งราง 20 มิลและก็ 11 มิลนะครับ สมาชิกนะครับ โอเคนะครับผมแถมเลเซอร์ให้ฟรีนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ นี่นะครับ จะเป็นไฟสีแดงนะครับ สมาชิกนะครับ โอเคนะครับ ปิดเปิดได้นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับผม นี่นะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ผมเส้นเล็งก็จะเป็นดอทนะครับ ไข่ปลาแบบนี้นะครับ เพื่อกระสุนตกไกลตกใกล้ได้นะครับ ผมระยะการมองเห็นก็จะอยู่ที่ 10 เมตรนะครับ ถึง 90 เมตร ถึง 100 เมตรเลยนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับ พอจะเห็นกันไหมครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ ผมมีไฟนะครับ นี่นะครับ เส้นเล็งมีไฟนะครับ นี่นะครับ ไฟ2สีนะครับ ไฟสีแดงกับสีเขียวนะครับ สมาชิกนะครับ โอเคนะครับผม ปรับความเข้มของไฟได้ 5 ระดับนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของของแถมกันนะครับผม ของแถมนะครับผมก็จะมีนะครับประแจ L นะครับแถมให้นะครับ3ระดับนะครับ3ขนาดนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับฝาครอบหัวท้ายนะครับ ตัวนี้จะกันฝุ่นกันรอยได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของผ้าเช็ดเลนส์นะครับผมนี่นะครับเลเซอร์ผมแถมให้ฟรีนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผมราคาโปรโมชั่นนะครับผมตัวนี้นะครับผมจากปกตินะครับผมเฉพาะกล้องเปล่านะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,500 บาทถึง 2,000 บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเอาไปเลยนะครับผมครบเซตนะครับตามรีวิวนะครับผมตามภาพตามสายตานะครับ เอาไปแค่ 1,111 บาทนะครับผมหรือโปรโมชั่นนะครับ 1111 นะครับผมตัวนี้รวมส่งฟรีนะครับผมขอย้ำราคาอีกรอบนึงนะครับ 1,111 บาท รวมส่งฟรีนะครับผมราคานี้หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับผม หากท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ Line ID นะครับ @jukppp นะครับผม ID Line @jukppp นะครับไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ทางร้านมีหลายรุ่นหลายแบรนด์หลายยี่ห้อนะครับ สมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ